บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร
นกนกหลิวนกหงอใช่ไหมครับสองกุกนกต่อสองคือต่อแล้วถ้าเลี้ยงแล้วนกต่อมันจะทำให้เก่งกล้า เป็นนกที่เป็นมงคลหายาก สร้อยล็อกคอ จะได้ รับนกที่ หลายกุกขึ้นสำนวนดีขึ้นเสียงใสดีขึ้น
ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราในอาทิตย์นี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนกเขาใหญ่หรือว่านกเขาหลวงครับ ซึ่งนกชนิดนี้ก็ได้รับความนิยมในการเลี้ยงเป็นอย่างมากเลย มีให้เห็นแทบจะทั่วทุกภาคเลยของประเทศไทยเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในรายการกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับนกเขาใหญ่หรือนกเขาหลวงนี่ครับก็เลี้ยงมาตั้งแต่ถ้าจำได้เลี้ยงเป็นกิจลักษณะก็ประมาณประถมสาม ปกติคนในครอบครัวปู่ย่าตายายเขาเลี้ยงอยู่ก่อน ก็ก็เริ่มมาชอบตั้งแต่จำความได้จริงๆก็คือประถมสามเริ่มเริ่มขอเป็นของตัวเอง เริ่มขอกรงขอนกจากปู่เอามาเลี้ยงเอง ส่วนมากก็เป็นคนแก่ครับเพราะว่ามันมันเป็นวิถีชุมชนของคนสมัยก่อนเขาเลี้ยงเพื่อฟังเสียงกันนะ บางคนก็เลี้ยง ฟังเสียงบางคนก็เลี้ยงต่อมาเลี้ยงเพื่อฟังเสียง คือมันไม่เหมือนกับสมัยทุกวันทุกวันนี้ก็ มันมันเป็นธุรกิจบ้างแล้วนะ คือเลี้ยงเพื่อทำการค้า เลี้ยงต่อมาเพื่อขายบ้างอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนคนสมัยก่อนเขาเลี้ยงเพื่อเพื่อว่าฟังเสียง เพราะว่าบางครั้งเขาก็จะแยกว่า นกนกประเภทไหนลักษณะไงเป็นนกมงคลเลี้ยงไว้ เป็นมงคลสำหรับบ้าน สมัยก่อนอยู่บ้านจริงๆที่พื้นเพจริงๆตอนสมัยเด็กก็ภาคอีสานนี่มีบ้างก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับแต่ว่า ถ้ามาภาคกลาง ภาคกลางก็เยอะถือว่าเยอะ เท่าที่สัมผัสอยู่ที่กรุงเทพแถวอยุธยาแถวปทุมธานีก็เยอะ ครับเมื่อก่อนก็ก็ยังยังดังดูลักษณะอย่างนกมันไม่ออกกันนะ ก็ก็เลี้ยงเพราะความสวยงามว่านกเขามันมันมีลักษณะที่แปลกกว่านกอื่นความเสน่ห์ของมันในการการดูสร้อยดูขน คนแก่คนตาคนยายคนปู่เขาก็จะสอนดูลักษณะที่ว่าดูจะจะเลี้ยง ลักษณะไหนที่ดีไม่ดี นกดิ้นเป็นยังไงไม่ดิ้นเป็นไงการขี้การสังเกต มีมีหลายอย่างคือต้องศึกษารายละเอียดลงพอสมควร พอพอมาอยู่ ภาคกลางเริ่มโตขึ้นก็เริ่มเริ่มเริ่มคัดว่านกไหนที่ที่ควรเลี้ยงไม่ควรเลี้ยงก็เริ่มดูออก ความชัดเจนในการดูก็เริ่มมีมากขึ้นก็เริ่มได้ศึกษาจากคนที่รู้มากขึ้น เเริ่มคบเพื่อนมากขึ้นเพื่อนในวัยเดียวกันรุ่นน้องบ้างคนแก่บ้าง ก็หลายหลายคนเริ่มแตกแขนงเริ่มขยายมากขึ้นก็ได้รู้จักได้สัมผัสกับหลายๆคน ที่ที่เขาเล่นมาก่อนหรือเล่นมาหลังก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่า นกแต่ละชนิดแต่ละตัว ลักษณะ ลักษณะที่ดีที่เด่นที่ด้อยเป็นยังไง ก็ได้ศึกษาก็ได้จดจำไว้ว่าเออ ถ้าเราจะเลี้ยงลักษณะนี้จะเป็นยังไง จะเป็นประโยชน์กับตัวเองมากน้อยแค่ไหนก็ได้จดจำมา มันก็จะแยกกลุ่มชัดเจนเมื่อก่อนมันจะแยกมันจะเลี้ยงเฉพาะกลุ่มใช่ไหมเฉพาะเฉพาะ ผู้สูงอายุพูดง่ายๆคนแก่ คนแก่หรือคนที่มีมีฐานะหน่อยคือครูบาอาจารย์พวกนั้นอยู่ในอยู่ในชนบท ถ้ามีนกดีๆคนชาวไร่ชาวนาลูกคนตาสีตาสาก็จะเอาไปไปเป็นของฝาก ไปให้ให้อาจารย์ครูบาอาจารย์เลี้ยง ประดับบารมี คือการนับหน้าถือตาตัวเองว่าว่า ถ้าอย่างตัวเองมีว่าดี ถ้าเป็นครูอาจารย์มาขอให้ถ้าเป็นคนธรรมดามาขอก็ไม่ให้ โดยการการเกณฑ์ที่การเป็นการเป็นครูอาจารย์ของตัวเอง เป็นเครือญาติเป็น เป็นคนเฒ่าคนแก่พอมาอยู่หลายๆที่อยู่ภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้ ก็เห็นหลายที่เลี้ยง ปริมาณการเลี้ยงหลักการเลี้ยงการบำรุงรักษาก็แตกต่างกัน ครับก็อย่างยาบำรุงทำไงให้มันนกมันคึกมันคันดีก็แต่ละที่ก็จะมีสูตรยาสูตรอะไรรักษากันนกก็หลากหลายขึ้น การการการพัฒนานกก็ ดีขึ้นกว่าเดิม จากเมื่อก่อนคือหาตามป่าก็เลี้ยงตามป่าถ้ามีสำนวน อารมณ์ดีก็จะเลี้ยงตามทุกวันนี้ก็มีการ ทำไงเสียงจะดีขึ้นอารมณ์จะดีขึ้นจะหนุนกี่ชั้นแต่หลายกุกก็เอาพ่อแม่ จากกุกหนึ่งมาผสมสองกุกสองกุกผสมสามกุกก็ จะได้ รับนกที่ หลายกุกขึ้นสำนวนดีขึ้นเสียงใสดีขึ้นก็เป็นที่นิยมของคนเลี้ยงมากขึ้น จากปัจจุบันที่เห็นว่าเลี้ยงจากคนแก่ทุกวันนี้ก็ยังมีวัยรุ่น คนระยะกลางคนคนแก่ขึ้นมีมีหลายประเภทมีหลายกลุ่มที่หันมาเลี้ยงมาสนใจ เลี้ยงเพื่อหนึ่ง เพื่อความสวยงามสวยงามก็จะมีนกเขาด่าง นกเขาใหญ่ ที่ก็เป็นประเภทเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ว่ามันแปลกก็ว่ามันเป็นเป็นสีแค่ว่ามีขนขาวแซมขึ้นมาหัวขาวว่างหน้าขาวว่างปีกขาวว่าง ไม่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 เป็นสีก็สวยงาม คือตัวใช่ไหมไม่ตัวนกเขาใหญ่ปกติ คือดูสร้อยสร้อยรอบคอไหมสร้อยแตกไหมสร้อยใหญ่ไหม ถ้าถ้าสร้อยรอบคอนี่เขาบอกว่าเป็นนกที่เป็นมงคลหายาก
สร้อยคือ
สร้อยรอบคอคือคนคนสมัยเก่านะคนโบราณก็จะบอกสั่งสอนกันมาแต่หานกเป็นหานกที่มงคลแต่มันมันไม่ค่อยมี ถ้าถ้าเปรียบเทียบ สร้อยทั่วไป มันก็จะมีเยอะ แต่ถ้านกทั่วไปถ้าดูว่าถ้านักเลงนกทั่วไปดูว่าถ้าสร้อยแตกๆเข็มเล็กๆนกแตกๆเป็นจุดเล็กๆอ่ะ ก็จะถือว่าเป็นนกมีคารม มีสำนวนมากกว่าที่เป็นสร้อยใหญ่ๆ เสียงก็จะมีเป็นเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่ก็ก็ อุปมาประมาณเปรียบเทียบกับนักร้องนะครับคือคือหลากหลายเสียงนะ แล้วแต่นานาจิตตังคนชอบแต่ว่าส่วนมากคนก็จะชอบเสียงเล็ก กับเสียง เสียงกลางมากกว่าเสียงใหญ่เสียงใหญ่มันเสียงไม่ออกเท่าไหร่ แต่ก็มีเพราะก็ถ้าเสียงใหญ่ก็ที่คัดมาเลี้ยง ก็จะเป็นนกที่คารมมากกว่าถ้าเสียงใหญ่ไม่มีคารม ไม่มีสำนวนเสียงไม่ใสก็คนก็ไม่ค่อยเลี้ยง แต่ส่วนมากคือนิยมจริงๆก็เสียงเล็กกับเสียงกลาง การการขานการโยนก็ต้องเป็นจังหวะคือคือลงกุก ถ้าไม่มีกุกเลยก็คือคือ จริงๆแล้วคนเมื่อก่อนเขาเล่นถ้าเป็นนกหลิวหลิวหลิวต้นก็ได้ หลิวท้ายก็ได้คือหลิวหลิวต้นคือไม่มีกุกหลิวท้ายก็ไม่มีกุกนะ ถ้าเป็นนกกุกกุกเดียวก็คือขึ้นกุกให้เสมอลงท้ายให้เสมอสองกุกก็เหมือนกันนะไม่ใช่ลงท้ายแผ่วก็ไม่เป็นที่นิยมของเซียนเลี้ยงนก ถ้าถ้าหลิวก็กุกโก้โก้คือไม่มีกุกท้ายเหมือนกับถ้าคนฟังไม่เป็นก็จะเหมือนกับคน ฟัง นกเรียก ถ้าเป็นนกทั่วไปนกกุกเดียวสองกุกมันเหมือนกับเสียงนกเรียกนกเพราะว่านั่นนะคือการขันโยนของมัน ก็เป็นเป็นนกมงคล ซึ่งค่อนข้างหายาก มีครับมีแต่ว่าค่อนข้างหายากการซื้อขายก็ถ้ามีก็อยู่ ค่อนข้างราคาสูงอยู่เหมือนกัน แล้วแต่พื้นที่ที่เล่นนะครับว่า เขานิยมเขาแน่แค่ไหน พื้นที่ที่นิยมเลี้ยงมาก ก็ราคาสูงถ้าไม่นิยมเลี้ยงมากก็อยู่ราคา แต่ก็อยู่พอสมควรเปรียบเทียบกับนกอย่างอื่น แต่พูดถึงในภาพรวมนะนะ บางพื้นที่บางพื้นที่ก็แทบจะสูญพันธุ์ บางพื้นที่ก็ยัง ยังเห็นอยู่ ในปริมาณพอสมควร ดังนั้นน่ะปัญหาหลักที่ได้เบาบางลงก็เกิดจากฝีมือของมนุษย์ส่วนหนึ่ง ฝีมือมนุษย์ก็เกิดจากการล่า ล่าก็จาก ใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยใช้ปืนติดกล้อง ยิงใช้หนังสติ๊กใช้ตาข่ายดัก หนึ่งก็เพื่อความสนุกสนานก็มีสองก็เพื่อเพื่อเอาไปทำอาหารก็มี แล้วก็สามก็ฝีมือเกษตรกรที่ไม่ได้ตั้งใจบ้างหรือ จงใจบ้างก็มีเพราะ นกเขานี่มันมันอยู่รวมกันเป็นฝูงเป็นหมู่ พอมันลงกิน เอ่อ อะไรล่ะเม็ดพันธุ์ของเกษตรกรนะนะ พืชผลของเกษตรกรมันลงเยอะ ทำให้ได้รับความเสียหายเกษตรกรก็จะใช้ยาคลุกเมล็ดพันธุ์ ไปโปรยในที่นาในที่สวนนกก็จะลงกินทำให้นก สูญพันธุ์ไปเยอะตายทันทีกับปัญหาเรื่องนี้สำหรับศัตรูทางธรรมชาติเนี่ยไม่ว่านก กูด หรือเหยี่ยวเนี่ย มันก็มันจะเป็นศัตรูธรรมชาติของนกทุกนกไม่ว่านกกรงหัวจุก นกกินหลานกปลอดนกเขา นกตัวเล็กๆนะครับตามธรรมชาติมันก็จะกำจัดหมดเพราะนั่นเป็นอาหารตามตามธรรมชาติที่มัน ต้องอาศัยเลี้ยงชีพของมัน สำหรับคนเลี้ยงนกนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องว่าจำเป็นนกเขานั่นนะทั้งนกทั้งคนชอบนกว่าทุกอย่างนกกรงนกอะไร เรามาร่วมกันมาสนใจมาอนุรักษ์ครับมาเลี้ยงดูมาดูแลเขามาเพาะสายพันธุ์ที่ดีๆถ้าถ้าเราเพาะได้ก็ เลี้ยงแต่ตัวที่เราชอบนะตัวที่เราไม่ชอบเราก็ ปล่อยกลับสู่ธรรมชาติมันก็จะเป็นการช่วยอนุรักษ์ทำให้นกนั้นเจริญเติบโตมีการขยายพันธุ์ เราขยายพันธุ์ที่บ้านแล้วเรายังปล่อยให้มันไปสู่ธรรมชาติได้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติอีกครั้งอีกอีกทางหนึ่งด้วย ทุกวันนี้ก็จะเริ่มเริ่มเริ่มจากคนสนใจเลี้ยงครับเริ่มมีการพัฒนามีการผสมพันธุ์กันเยอะครับ เอ่อจาก จากคนที่ ไม่เคยเลี้ยงก็ได้รับความสนใจจากคนที่เคยเลี้ยงมาก่อนเริ่มศึกษาก็ว่า ทำไงจะได้นกสายพันธุ์ที่ดี ก็เริ่มจากที่ถ้ามีตัวเองมีกำลังทรัพย์ ก็เริ่มซื้อนกที่ราคา ต้นๆหรือแพงเข้ามาผสม เพื่อเพื่อให้ได้นกจากนกหลิวถ้าต้องการนกหลิวก็หาสายพันธุ์ที่เป็นหลิวมาผสม หรืออยากได้นกเสียงดีก็หานกที่เสียงดี พ่อพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มาเลี้ยง
สองปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มามาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่หนึ่งที่สองที่สามตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสูตรพิเศษสำหรับนกแข่ง
เมื่อเมื่อก่อนจากธรรมชาติจริงๆนกก็จะมีนกนกหลิวนกกุกเดียวสองกุกแล้วที่สุดสูงสูงสุดจริงๆก็คือนกสามกุก แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่นกสามกุกอย่างเดียวมันมีนกสี่กุกห้ากุกจนถึงเก้ากุกสิบกุกก็มี นั่นจะเกิดจากการพัฒนาของเซียนนักเลี้ยง คือเราจาก พ่อแม่พันธุ์สมมติว่าแม่พันธุ์ สามกุกก็หาพ่อพันธุ์สักสี่กุกห้ากุกมันจะได้ ลูกออกมาที่มากกว่าพ่อแม่ การพัฒนาการการดูแลอีกอย่างการใส่ใจ ในการเลือกสายพันธุ์ก็ทำให้ ได้นกที่มีกุกมากกว่าในอดีต มันมันมีนกนกหลิวครับ
ริว อ่า
นกหลิวนกกุกเดียวสองกุกสามกุกนกสี่กุกขึ้นไป นกหลิวนกหมอสองกุกนกต่อสามกุกมีนก นกมงคลนกเสน่ห์ในบ้าน คือคือนกหลิวนกหมอนี่เขาว่าเพราะ เมื่อก่อนเนี่ยคนเด็กเจ็บไข้ได้ปวดได้ป่วยปวดท้องหัวยาเขาเอาขี้เห็นมา ไปทำยา ตามเวลานี่มันหายเขาก็เลยว่านกหลิวนกหมอ แล้วก็เป็นนกมงคลเอาไว้ไว้บ้านเป็นสิริมงคลแต่ไม่กินเล่นไม่กินบ้านเป็นนกที่หายาก เป็นเป็นเป็นนกหมอ ใครใครมีไว้ในครอบครองก็จะ เสริมดวงชะตาบารมีประมาณนั้นถ้าคนเชื่อเรื่องดวงเรื่อง สมัยก่อนเอาเอาขี้มัน ครับแล้วก็ ถ้าประมาณว่าคนทำไร่ทำนาก็จะเอาเอาอะไร เอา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 เหรียญไปใส่ในน้ำให้มันกินให้น้ำมันกระเด็นออกมาเอาน้ำมันไปพรมในนา แล้วก็ทำให้ว่าเออปราศจากศัตรูพืชมารบกวน ข้าวปลาก็จะเจริญงอกงามประมาณนั้นความเชื่อตั้งแต่ดั้งเดิมมันก็จะร้องมากุกโก้โก้ กุกโก้โก้นี่คือหลิวหลังถ้าหลิวหน้าก็โก้โก้โก้คือมันจะลงกุกหลังแต่ว่าหน้าไม่มีหลิวไม่ไม่มีกุก
โอ้
คือมันมีทั้งหลิวหน้าหลิวหลังแต่ว่าคนส่วนมากคนนิยมจะนิยมหลิวหลังมากกว่า
หลิวหลังร้องยังไงนะ
ครับกุกโก้โก้ อยู่อย่างเนี้ย กุกโก้โก้กุกโก้โก้กุกโก้โก้ครับนกนกหลิวนกหมอใช่ไหมครับสองกุกนกต่อสองคือต่อแล้วถ้าเลี้ยงแล้วนกต่อมันจะทำให้เก่งกล้าครับดูว่ากุกหน้าเป็นยังไงกุกหลังสองกุกกับกุกหน้าที่ที่ขัน เสมอกันไหม ทำให้เสมอกันถ้ากุกหน้าเบากุกหลังสองกุกหนักก็ไม่เป็นที่นิยมกุกหน้ากับกุกหลัง ลงสองครั้งต้องเสมอกันกุกหน้าก็จะเป็นที่นิยม มาสามกุกกับสามกุกก็จะเหมือนกันคือสามกุกคือลงลงกุกก็ลงสามกุกตั้งสามครั้งให้เสมอไปเลยกุกกุกกุกข้างหลังทั้งสามครั้งเหมือนกันต้องเสมอได้กูกูกุกกุกกุกนะให้ให้ให้เท่ากันเลยไม่ใช่ว่ากุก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 ก็ไม่ไม่นิยม
อ๋อ
ลงจังหวะจังหวะก็ลงก็ต้องเท่ากันไม่ใช่ลงสามแต่ว่า สองครั้งชิดกันครั้งที่สามมาทิ้งห่างก็ไม่เป็นที่นิยมถ้าจะจะหาเลี้ยงใช่ไหมครับอ่า คนที่สนใจคนจะเลี้ยงใหม่ก็ ถ้าหาตามเซียนนกตามตามหมู่บ้านตัวเองตามชุมชนตัวเองไม่ได้ก็หาซื้อตาม ศูนย์เพาะเลี้ยงตามตลาดนัดเช่นตลาดนัดสวนจตุจักรหรือตามต่างจังหวัดก็มีหลายๆที่ ที่ที่เขาเพาะขยายพันธุ์ขายอยู่ ดูตรงไหนบ้างดูปาก ดูขาดูปีก ปีก หางเป็นไงหางต้องยาวกว่าตัวถ้าหางยาวสั้นกว่าตัวเนี่ยก็ไม่ให้เลี้ยงเพราะไม่ดีเป็นลักษณะนกที่ไม่ดี ก็หาลักษณะนกที่หางยาวขนหลังหนาหนา ปากบางๆการกินครับกินทั้งหัวอาหารอาหารนี่เป็นอาหารลูกหมูเม็ดเล็กๆนะ อาหารไก่ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่กินได้ทั้งนั้นครับแล้วก็ ข้าวที่มีขายตามท้องตลาดเขาเรียกข้าวเม็ดมะเขือ ก็ถ้ากินข้าวเม็ดมะเขือถ้าสำหรับคนที่เลี้ยงนกนกต่อหรือนกเลี้ยง นกเสียงนกนี่ก็ทำให้นกคึกเร็ว ก็ ก็ส่วนมากถ้าเลี้ยงตามพื้นบ้านก็ ให้กินข้าวเปลือก ข้าวเปลือกนี้ถ้าจะให้ดี นกไม่เป็นสิวก็ต้องเอามาไวตะไคร้มาขัดก่อน แต่ขัดถ้ามีฐานะ ไม่เดือดร้อนมากไม่เดือดร้อนก็ควรเอาไข่แดง คลุกจะขัดแล้วก็ล้างปัดออกให้สะอาดเอาไข่แดงมาตีคลุกตากให้แห้งเอาให้กินนกก็จะแข็งแรงคึกเร็ว มันจะเพิ่มแคลเซียมเพิ่มอะไรกรงเนี่ยมัน มันไม่มีสัจธรรมที่ถาวรครับมันอยู่ที่ ที่คนเลี้ยงว่าชอบแบบไหนนะบางคนก็ผลิตเอง กรงส่วนมากที่นิยมยิงก็เป็นไม้ไผ่เพราะมีความ ถ้าอยู่เป็นนานไปคือเบาแล้วมีความแข็งแรงกรงกับหวาย แต่ว่าไป ในท้องที่บางบางพื้นที่ก็ใช้หวายหวายทำทั้งหมดทั้งลูก ราคาก็จะสูงขึ้นเพราะหวายเป็น เป็นวัตถุดิบที่หายาก บางพื้นที่ก็ใช้ไม้ไผ่ทั้งทั้งกรงเลย บางพื้นที่ก็ใช้ทั้งไม้ไผ่ทั้งหวายสลับกันอยู่ในกรงตัวเดียวกัน ที่สำคัญที่สุดข้าวนี่ขาดได้ สามสี่ วันแต่น้ำนี่ขาดไม่ได้เลย ถ้าขาดน้ำสัก สองวันตาย ไม่เกินนี้ ตายแน่ไม่ไม่ตายก็เหงาฟองตัวเป็นนกป่วยเต็มที่ไม่มีอะไรมากครับเป็นเป็นนกที่ดูแลรักษาง่าย แต่ว่า ดูแลก็พาถ้าจะให้นกคึกเร็วใส่กรงก็พ่นน้ำตอนเช้าแดดอ่อนๆพาไปแขวนตากแดดพอแดดกล้าร้อนๆก็เข้าบ้าน ก็ให้อาหารใส่ไว้อาหารก็ประมาณให้ประมาณครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณสัปดาห์หนึ่ง แต่น้ำน้ำอาจจะไม่ถึงน้ำสัปดาห์หนึ่งอาจจะให้สองครั้งสามครั้งก็ดูแล กระเพาะน้ำ เขาบอกน้ำมาอย่าให้มันขึ้นตะไคร้อย่าให้มัน มีความสกปรกพอพอบางนกบางตัวมันจะเวลานอนกลางคืนมันจะเป็นนอนที่กระเพาะน้ำขี้ใส่ตรงนั้น พอขี้ใส่มันก็จะสกปรกแล้วนกกินแล้วป่วยไม่สบาย เราต้องดูแลแต่ว่า ก็ไม่ดูแลทุกวันแต่ว่าเขามีเวลาถ้าถ้านกก็จะขยัน ขัน ความรักษาความสะอาดก็เอาน้ำนะครับพยายามเปลี่ยนน้ำ ถ้าถ้าถ้ามันบางตัวมันก็จะอาบน้ำของมันเอง บางตัวก็ไม่อาบก็ถ้าไม่อาบก็ใช้วิธีพ่นน้ำ พ่นน้ำก็ไปตากแดด สำหรับถาดรองน้ำนะพวกขี้นี่มันไอ้พวกนกเขานี่มันจะสังเกตว่านกสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูที่ขี้มัน ขี้มันจะเป็นก้อนเป็นสองสี เหมือนถ้า ถ้าคนเลี้ยงไก่ชนเขาจะบอกว่าขี้ให้ขี้เหมือนขี้นกเขา คือขี้เป็นก้อนแข็งแล้วก็เป็นสองสีคือขาวกับขี้เขียว ถ้าถ้าก้อนถ้าถ้านกไม่สบายก็สังเกตได้นกเขาถ้าไม่สบายขี้มันจะเหลว อ่าแล้วก็ถ้าบินก้อนแล้วก็นกสมบูรณ์ทั้งก้อนแล้วถ้า นกนอนคอนเดียวกันขี้มาเป็นขี้เจดีย์ก็แสดงว่าเป็นนกมงคล ให้เลี้ยงเป็นที่นิยม
ขี้เป็นยังไงนะ
ขี้พี่เป็นเจดีย์ขี้ที่เดียวครับปกตินกอา ขี้เป็นวัวไหมคนนั้นประมาณนั้นที่เป็นเจดีย์
อ๋อ
ครับแต่บางตัวมันจะจะจะนอนใช่ไหมหมุนหน้ามันมันขี้กระจาย ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าให้ตัวแต่ว่าถ้าดีที่สุดถ้ามันนอนที่เดียวขี้พอมันสูงมากเจ้าของก็ต้องคอยออก เพราะงั้นเวลามันพือก็ดีตามขนนั้นมันจะมีเกล็ดปอกขนขาวๆกับพือออกเผื่อมันเป็นเชื้อเชื้อรามีเด็กเล็กในบ้านก็ต้องหมั่นทำความสะอาดทุกวันก็ดี ถ้ามีเวลา ถ้าถ้ากับนกกรงนี่ก็ต้อง นกกรงค่อนข้างดูแลรักษายากกว่า ต้องทำความสะอาดทุกวันต้องพาเที่ยวทุกวันถึงจะเป็นนกแข่งนก ต่อได้ นกเขานี่ไม่จำเป็นต้องเขาเอาไว้บ้านฟังเสียงที่บ้านว่าถ้าเราเลี้ยงให้อาหารมันสมบูรณ์ก็ สัปดาห์หนึ่งเพิ่มอาหารให้ครั้งหนึ่งแต่ว่าอย่างนกกรงเนี่ย ให้อาหารวันนี้ ถ้ากินไม่หมดก็ต้องเอาออก น้ำต้องให้อาบทุกวันเปลี่ยนน้ำกินน้ำอาบทุกวันต้องซื้อหนอนให้กิน ไปนกเขานี่ไม่จำเป็นนะยาบำรุงตามธรรมชาติทำให้คึกแล้วก็หา ชมเห็ดเทศบ้าง ให้กะเพราแดงบ้างน้ำผึ้งนิดหน่อย ใส่ในยาให้กินให้มันคึกแล้วแต่สูตรใครสูตรมันที่ รู้จักบางคนก็เก็บเป็นความลับ สำหรับตัวเองไม่ไม่เปิดเผยความลับให้คนอื่นรู้ สำหรับการการเลี้ยงนกนะครับคือแข่งเป็นอาชีพแข่งขันชิงรางวัลก็ จะมีอยู่อยุธยาแล้วก็ แถวภาคใต้ ที่เป็นที่นิยมอยู่เพราะตรงตรงนี้พื้นที่นี้มีมี มีนกมีเซียนเยอะมีคนเลี้ยงนกเป็นสนใจเยอะ ก็ จะแยก ประเภทนกที่เขาแข่งขันแล้วแต่สนามที่เขาจัดแข่งขันว่า นกประเภทไหนเข้าชิงรางวัลยังไงดูตรงไหนก็นั่นอยู่กับคณะกรรมการ จัดการแข่งขัน สำหรับสำหรับนกเขาใหญ่หรือนกเขาหลวงนะครับก็เป็นนกที่อยู่กับวิถีชีวิตคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ สมัยก่อนก็มีการเลี้ยงเยอะครับเพราะว่าเป็นนกที่มีอยู่ทั่วทุก ถิ่นของประเทศไทย แล้วก็ปัจจุบันก็มี จำนวนที่ ลดน้อยถอยลงเพราะเกิดจากการทำลายของมนุษย์ จากการวางยงวางยาจากการดัก ดังนั้นเพื่อไม่ให้นกชนิดนี้ถึงที่ถือว่าเป็นนกที่คนนิยม ชมชอบนิยมเลี้ยงให้ลดปริมาณน้อยลงไปเราก็ควรจะมีการส่งเสริมให้มีการเพาะเลี้ยง มีการผสมพันธุ์มีการขยายพันธุ์ เพื่อ ให้กลับคืนไปสู่ธรรมชาติให้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติต่อไปซึ่งปัจจุบันนี้กลุ่มบุคคลที่นิยมเลี้ยงก็มีการเริ่ม มีการร่วมมือกันผสมพันธุ์กัน ส่วนหนึ่งก็ไว้เลี้ยงเองส่วนหนึ่งก็เพื่อปล่อยกับคืนสู่ธรรมชาติซึ่งมีอยู่หลายพื้นที่แล้วครับ
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่า นกหลิวจะร้องแบบใด พิมพ์ A ร้องหนึ่งกุก พิมพ์ B ร้องแบบไม่มีกุก ส่งคำตอบมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ หก แปด สี่ เจ็ด หก ผู้โชคดีจะได้รับหนังสือฉบับพิเศษจากนิตยสารนกกรงหัวจุกไทย และวิตามินโปรตีนบานาน่าซูเปอร์เทอร์โบมูลค่า ห้าร้อยห้าสิบบาท ฟรี สนใจสั่งวิตามินโปรตีนโทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า นิตยสารนกกรงหัวจุกไทย เป็นนิตยสารของคนรักนกอย่างแท้จริง รอบรู้และครบครัน ทั้งสาระความรู้และข้อมูลต่างๆ ทุกๆด้านเกี่ยวกับเรื่องนกกรงหัวจุก นกกางเขนดง รับชมภาพบรรยากาศในสนามแข่งขันมากมาย ทั่วทั้งประเทศได้ หาซื้อตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปได้ทุกๆต้นเดือน บริหารงานโดยคุณตึงดอนเมือง สนใจประชาสัมพันธ์ในนิตยสารได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า แปด สี่ แปด นิตยสารนกกรงหัวจุกไทย
จากนกที่ ไม่ค่อยเล่น เล่นเล่นหยุดหยุดเขาจะเริ่มเล่นเล่นต่อเนื่อง
ใช้แล้วรู้สึกว่านกกระชุ่มกระชวยแข็งแรง
พ่อแม่พันธุ์ ซึ่งทำพันธุ์อาจจะไม่ค่อยร้อง แต่ทางฟาร์มผมใช้บานาน่าตัว ห้าพัน ไลท์ พ่อแม่พันธุ์ร้องขยันทุกตัวทำให้ลูกนกฉลาดติดเพลงไวครับ
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสูตรพิเศษสำหรับนกแข่ง ครับสำหรับนกเขาหลวงหรือว่านกเขาใหญ่เนี่ยท่านที่สนใจจะเลี้ยงก็อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลดีๆ ก่อนจะนำสัตว์แต่ละชนิดมาเลี้ยงนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราใกล้จะหมดลงแล้ว แต่ก่อนจากกันไปครับ พบกับช่วงนี้เลยช่วงคลิปเด็ดคนรักนก ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการครับ ช่วงนี้ทางรายการก็มีของที่ระลึกเป็นผ้าคลุมกรงสวยๆจากบานาน่ามอบให้ครับส่งมาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นคลิปของนกกรงหัวจุกนกกางเขนนกแก้วนกเขานกขุนทองส่งมาที่อีเมลของทางรายการครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปครับ แนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์สำหรับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง Cat Channel วันนี้สวัสดีครับ